ไปเบิ่งทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ เพิ่นได้จัดกิจกรรม 1 จังหวัด 1 เมนู เชิดชูอาหารถิ่น เพื่อยกระดับอาหารถิ่นค่ะ สู่มรดกทางวัฒนธรรม แล้วก็อัตลักษณ์ความเป็นไทย ซึ่งเมนูที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของจังหวัดชัยภูมิก็คือคั่วเนื้อคั่วปลาเนาะค่ะ ของพี่น้องทางอำเภอคอนสาร ที่มีการต่อยอดสมุนไพรไทยแล้วก็เกษตรปลอดภัย ที่ปลูกโดยคนในท้องถิ่นนั่นแหละค่ะ นอกจากรสชาติสิแซ่บถูกใจแล้วนะคะ ก็ยังส่งต่อภูมิปัญญาจากรุ่นต่อรุ่นอีกพร้อมค่ะ รายละเอียดสิเป็นจั่งใดไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
กลิ่นเครื่องเทศสมุนไพรหอมกรุ่นสุดเย้ายวนปลายจมูก ออกมาจากเมนูคั่วเนื้อคั่วปลา เมนูที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นอาหารประจำจังหวัดชัยภูมิ หรืออาหารประจำถิ่น ในกิจกรรม 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น ภายใต้โครงการการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย รสชาติที่หายไป ตามประกาศของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ซึ่งเมนูคั่วเนื้อคั่วปลานี้ เป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิที่มีมาแต่โบราณ
คั่วเนื้อคั่วปลานะครับ มาแต่จากผู้เฒ่าผู้แก่จากโบราณเนาะครับ พอดีคนรุ่นหลังนะครับ มาประยุกต์ไว้นะครับ ก็อนุรักษ์ไว้ครับ ก็มีส่วนที่ปรุงนะครับ มันจะมีหลายอย่างครับ เช่น ใบมะกรูด พริก ตะไคร้ ขิงนะครับ ข่าครับ ก็จะมาตำให้เข้ากันนะครับ
คั่วเนื้อคั่วปลาในสมัยโบราณจะใช้เนื้อวัวเนื้อควายเป็นหลัก เพราะชาวบ้านหาได้ง่าย แต่ปัจจุบันได้มีการประยุกต์มาใช้เนื้อหมูและเนื้อปลา ที่มีการย่างให้เนื้อนุ่ม และนำไปตากแดดจนแห้ง จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และโขลกจนละเอียดกับสมุนไพรที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นหอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ขิง ข่า ขมิ้น กระชาย และพริกชี้ฟ้าแห้ง จากนั้นปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาล ผงปรุงรส แล้วนำมาคั่วกับน้ำมันมะพร้าวและกะทิ ถือเป็นสูตรลับที่ไม่เหมือนใคร ให้รสชาติจัดจ้านแต่ยังนุ่มละมุนลิ้น ทานพร้อมกับผักปลอดสารพิษที่ปลูกในชุมชน แซ่บหลายจนน้ำลายสอ โดยเทศบาลตำบลคอนสารได้จัดทำโครงการสนับสนุนให้คนในชุมชนยังคงอนุรักษ์เมนูนี้ไว้
นะครับ เราก็ได้ร่วมกับชุมชนนะครับ ให้ชุมชนได้มีการพัฒนาอาหารพื้นถิ่นของเรานะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่เราได้ภูมิใจนะครับ เป็นอาหาร หนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นความน่าภาคภูมิใจของพี่น้องชาวอำเภอคอนสารและก็ชาวจังหวัดชัยภูมินะครับ ที่ได้มีอาหารของท้องถิ่นอำเภอคอนสารได้เป็นอาหารเลิศของจังหวัดชัยภูมินะครับ
คั่วเนื้อคั่วปลาอาหารโบราณพื้นบ้านไทยคอนสารนี้ ในอดีตชาวบ้านจะทำเฉพาะในงานบุญเดือนสี่เท่านั้น เรียกได้ว่า 1 ปีมีเพียง1ครั้ง เพราะกรรมวิธีในการทำใช้เวลาและพิถีพิถันมาก จนเกือบจะสูญหายไป แต่เมื่อได้รับรางวัลชนะเลิศให้เป็นเมนูเชิดชูอาหารถิ่นประจำจังหวัดชัยภูมิ ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบสาน นักท่องเที่ยวต่างมาตามหาเมนูนี้ ภาครัฐจึงส่งเสริมให้ถ่ายทอดแก่คนรุ่นหลัง พัฒนาให้สามารถทำเป็นของฝาก และมาซื้อไปรับประทานได้ทั้งปี
นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็มีการสอนนะครับ สอนใน โรงเรียนสอนในอะไรต่างๆเพื่อให้เด็กได้สืบสานต่อนะครับสำหรับเมนูคั่วเนื้อคั่วปลา นะครับ ทีนี้แนวทางจะพัฒนานะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ คนรู้จักแล้วล่ะเริ่มรู้จักแล้วล่ะมาชัยภูมิต้องถามนะครับถามแต่ร้านในชัยภูมิก็ยังไม่มีขาย เขาก็ต้องชี้มาที่คอนสารนะครับ ทีนี้มาที่คอนสารแล้วจริงๆคอนสารเนี่ยเขามีท่องเที่ยวทั้งเชิง วัฒนธรรมนะครับ แล้วก็เชิงธรรมชาติท่องเที่ยววิถีชุมชน นะครับ คำว่าวิถีชุมชนก็คือมานะครับ มาเที่ยวในชุมชนมาพักโฮมสเตย์ต้องทานอาหารซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของพี่น้องคอนสาร นะครับอันนี้มาคอนสารจะได้ครบ
คั่วเนื้อคั่วปลาไทยคอนสารไม่เพียงแต่จะมีรสชาติแซ่บซีดถึงใจเท่านั้น แต่ยังสามารถเก็บไว้ได้นาน เต็มไปด้วยวัตถุดิบเกษตรปลอดภัยจากฝีมือคนในชุมชน ดีต่อสุขภาพ ช่วยในการย่อยอาหาร ทานแล้วโล่งสบายท้อง เป็นเมนูที่มีเสน่ห์ควรค่าแก่การยกระดับเป็นอย่างมาก ปกรณ์จินันทุยาถ่ายภาพ กิ่งการก้องซุย รายงาน
อืมนะครับ
โอ้ยขอบคุณน้องน้ำฝนเนาะ
ค่ะ
เบิ่งแล้วก็อยากตามไปกินเด้คั่วเนื้อคั่วปลานี่ทางคอนสารคอนสารไปทางใดต้องถามสาวชัยภูมิ
แม่น คอนสารก็สิอยู่ใกล้ๆชุมแพเนี่ยล่ะค่ะใกล้ๆจังหวัดขอนแก่นของเรา
อ๋อติดขอนแก่นเฮา
แม่น
ค่ะ
เอาผู้ใดอยากไปซิมขัวเนื้อขัวปลาก็สามารถไปได้
ไป ไปได้
ต้องติดต่อไปก่อนพร้อมเด้
ค่ะ ค่ะ
แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นน่ะแขกหลายคิวหลายลูกค้าหลายค่ะเอา
อ๋อคิวหลายว่าซั่นเถาะ ค่ะ
นอกจากสิไปกินขัวเนื้อขัวปลาแล้วเนี่ยคอนสารไปเที่ยวเขื่อนจุฬาภรณ์ก็ได้
อ๋อมีเขื่อนอันหม้องทุ่งกะมังอิหยังจั่งซั้นบ่อ๋อแม่นๆ
แม่นน้ำพุทับลาวอิหยังก็ได้ค่ะจังหวัดชัยภูมินี่โอ้ยดีทุกอย่าง
ค่ะโอ้ไปตั่ว ของดีหลายเดะเนาะ
แม่นของกินก็แซ่บคนก็งามค่ะ
เออ